ดีได้ลูก
โดยเป็นจั่งใดอีหล่ะความรู้สึกเวลาเห็นหน้าพ่อ
เออก็
ครั้งที่เท่าใดครั้งที่สามบ่
<coughs>
เอาลงแน่
อา
โดย
โดยดีใจบ่
โดย ดีใจ
แถมยังมาพร้อมกับข่าวดีด้วยเนาะ
โดย
ลากับพ่อกรเว้าภาษาไทยให้ฟังหน่อยเด้อภาษาเพิ่นเองอะเด้อโอเคบ่
บ่โอเคปานใดจ้า <laughs>
โอ้ย
อืมเนาะ
คือว่ามื้อนี้เนาะทางพ่อกรเพิ่นก็เอาข่าวดีมาให้น้องหลายๆอย่าง
โดยจักเรื่องก็มื้อนี้หือ
มี ทั้งอะไร
จักเรื่องก็ลูก
นับเบิ่งดูลูกจักเรื่อง
จักเรื่องมีสักอย่าง
อันใหญ่ๆสุดก็คือหนึ่ง
เอาล่ะ
ไผพา
ไฟฟ้าเนาะ
ไฟฟ้า
อันที่สอง
เรื่องที่สอง
อันที่สอง
หยังเด้เนาะ ข้อยลืมแล้ว
แม่น
สี
สีทาวงกบ
เรื่องสี
อันที่
อะไร
โดย
สองสีทาบาน
บานประตู
บานประต
ประตู
ู
โดย
อืม อันที่สาม
มีเรื่องที่สามบ่นี่ฮะ มีบ่เรื่องที่สาม
อันที่สามคือ
พ่อก่อนเด้อ โดยพ่อสบายดีจ้าพ่อเดินทางปลอดภัยเด้อ โอ้ว้าโต แดดเปรี้ยงๆพ่อแม่พี่น้องเนาะ เช้าแดดอะไร <laughs> เช้าฝนแล้วบ่จักบาดนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะอ้ายแดดแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางเข้าบ้านสาวมุกดาไปมาจนสิบ่ได้เนาะโดยอ้าวกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าสิเป็นทางพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มุกดาวันสาวลาวคือเก่าเปิดภาพขึ้นมากะ มาเยี่ยม มาหาทางน้องปลาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ โตโอ้ ทางสร้าง ว้าไวดีเนาะนี่เนาะสบายดีเด้อทางสร้างเนาะ เด้อทางผู้บ่าวสร้างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โตเป็นงานสาบเลย จวดจัดไววาอีหลีอันนี้ โอ้ทางนี้ก็เนาะ กำลังเฮ็ดอยู่ โดยสบายดีเด้อทางนี้เด้อโดย <laughs> เบิดมื้อ <laughs> เด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้กันก่อนบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อสะเพอรถเอ้ย
โอ้ยสบายดีฮ้อนหลายมื้อนี้
ฮ้อนบ่
แดดขนาดเลย
โดย สบายดีเด้อทางนี้เด้อทางสาวแก้วเด้
เอ้า
อ
ลอยมาทางใดนี่
ฮะ
โดยสบายด
เด้ออุ้ย
ี
ตกใจเบิด ระวังคอบิดได้หลาย <laughs> เด้อสบายด
เออบ่สบายดีปานใดแล้วเด้อมันเมื่อยเลย
ี ถามความรู้สึกน้องปลาก่อนนะอีหล่ะใช้ทางพ่อเพิ่นไปใส่
เอ้า
ทางพ่อเพิ่นไปใส่ล่ะ
อยู่ทางนั้น
โอ้มื้อเช้านี่อันทางสาวแก้วเพิ่นบ่ไปรับมื้อเช้านี่
น้องเอ้ย
โดยทางอัน
โดยสบายดี
ทาง
สบาย
น้องปลาเฮาพี่น้องเอ้ย
ข่อยแล้วก็ ข่อยแม่นอยู่ข่อยก็ไปรับแต่ว่าเป็นรถบ่นะ
โดย โอ้ทางไอ้นะเพิ่น
โดย
โดย
เป็นรถบ่นะเพิ่นพอดีทางพ่อเพิ่นโทรมาหาก็เลยเฮาก็เลยประสานกับบ่นะเพิ่น
โอ้ให้เพิ่นพาไปเอาเนาะเพราะว่าเพิ่นทางอ้ายเพิ่นมีรถพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลยมากับสาวแก้ว
โดยให้เพิ่น ทางเฮาก็ได้แต่ประสานไปนำกัน
พอเอา ขวดน้ำมาให้เพิ่นก็ใส่น้ำเย็นมากินได้
โดย
ใช้น้ำเย็นหรือน้ำอุ่นนี่
นี่เนาะ
น้ำเย็นนะ
น้ำเย็น
โดย
โอ้ น้ำแข็งไง
อาสาสิเจ้าคุยกับน้องเพิ่นเด้อ
เอ้าคุยแท้ข่อยยังบ่ทันได้เว้าหยังเลยเ
ไปทางใดแล้วบัด
เอ้า
จ้าก็อยู่ก่อนกว่าข่อยกำลังสิถามต่อ
จันว่าสิบ่ถามข้อยก็สิไปแล้วเนาะ
เด้อ บ่ข่อยก็กำลังสิถามเจ้าก็อย่าพาก่อน
อ่า มันร้อนแดดหั้นนะแดดกำลังสิเข้ามาเว้า
เอา แหลดไล่บ่
มาเอาข่อยมา
อือ
เออเจ้าก็มาหาพี่ก็ได้เออ
คืนเด้ โอ้
อ่า
ย
อ่ะ เนาะ วันนี้แหละอันเพิ่นมานอนคืนบ่หรือว่าแบบใดหรือว่ามาแล้วก่ลับ
บ เพิ่นสิกลับแล้วเพิ่นว่า
เอาสิกลับเลยติ
ประมาณ จักหน่อยนี่แหละ
โอ
1 โมง
เฮ้ย้เดี๋ยวนี้มัน2เด้ออีหล่ะ
อ่า
<laughs> อย่าบอกคือสาวนวลได้ <laughs> เนาะ
ประมาณ3โมง
นะสบายดีอีกเทื่อหนึงเด้
โอ้ โด
อ
โดยสบาย
สบายด
ย
ดีเด้
ี
อ
กลับประมาณบ่าย 3
โดย
ไปส่งเพิ่นอยู่ด่านมิตรภาพเลยบ่
แม่น
โอ
มื้อ้เช้านี้ก็ไปรับอยู่หั้นมาเพิ่นว่าถามเพิ่นอยู่ว่าสินอนคืนบ่เพิ่นว่า บ่นอนคืนขอกลับเพิ่นว่า
โอ้
ทางพ่อเพิ่นก็มีเวียกมีการ
แบบมา แม่น
เนาะหลายอย่าง
ข้อยก็ยังบ่ทันเข้าใจปานใดบ้านเพิ่นน่ะอยู่โคราชนี่บ่
ยากเวียกแน่ อันนี้ข้อยก็บ่ได้ถามคือกัน
แม่น
เออโคราชบ่บ่สุก
อยู่โคราชบ่ว่าสุ
แม่นเพิ่นเว้ามานำรถ
เพิ่นเว้าอัน
โอ
อยู่
นี้เด้เพิ่นเว้าอันความ
้
อืม
น่ะเนาะ
ข้อย
เออๆ
ก็บ่ได้ตั้งใจฟังแน่
เพิ่นขึ้นรถแต่จักโมงก็แต่12
เด้อ
เพิ่นว่า 12โมงกลางคืนเพิ่น
โมงบ่
ป๊า
ว่า เพิ่น
แล้ว
โธ่
ขึ้นรถนะ
ตั้งใจอะไรได้มาแต่
อีหล่าเอ้ย
เมื่อคืนนี้
บ่ธรรมดา
เนาะ
พุ่นได้ลูก
ได้อล่ะเอ้ย
น้อง
อืม
ทำใดเนาะ
ปลา
<laughs> เป็นความตั้
เพิ่นว่าแต่ 12โมงกลางคืนมาฮอดพี้
งใจของเพิ่นน่ะ
ความ
พอดี 6
เนาะ
ตั้งใจ
โมงเช้า
โดย
ของเพิ่น
อ
คิดว่าเพิ่นอยู่แถวมุกดาหารนี่ซั่นดอก
ืม เนาะเพราะว่า
ถามเพิ่นบ่แม่น
ซุมเจ้าไปเอาแต่เช้าเลยแม่นบ่
แม่น
หั้นน่ะเนาะป๊าโธ่
เพิ่นมาฮอดก่อนอีกเนาะ
อืม
ทางเราไปอันพอดีไปเห็นเพิ่นนั่งรอท่าเนาะ
แสดงว่าเพิ่นนี่คือขึ้นรถท่าแล้วมาท่าอยู่อันด่านเลยเนาะเพราะว่าอันบ่เสียเวลาเนาะ
หน้าด่านเลย แม่น
บ่เสียเวลาคนมารับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ที่แท้เราก็ว่าสิไป รอท่าเพิ่นหั้นแหละสิบ่ให้เพิ่นท่าเราว่ะ
เอา สรุปแล้ว
เพิ่นแหละท่า
ถึงแล้ว ถ้าเฮาบาดนี้
<laughs> เพิ่นหาวเลย
เออก็แต่กี้เราก็บ่คิดว่าเพิ่นสิมาฮอดแต่เช้าเนาะก็คิดว่าเออพ่อเพิ่นน่าสิมาฮอดประมาณ8โมงว่าซี้นะ
อา อืมโดย โอ
แต่ไป้แล้วเออเห็นความตั้งใจของเพิ่นเนาะถือว่าเพิ่นอยากมาหาอีหล่าอีหลีเดะลูก
โดย โดย โดยเป็นจั่งใดอีหล่ะ
หาน้อง
อืม
ความรู้สึกเวลาเห็นหน้าพ่อ
เออกะ
ครั้งที่เท่าใดครั้งที่สามบ่
<coughs>
เอาลงแน่
อา
โดย
โดยดีใจบ่
โดยดีใจ
อืมแถมยังมาพร้อมกับข่าวดีด้วยเนาะ
โดย
ป๊าเข้าไฟ แม่นแล้วเนาะ
ไฟฟ้า
เข้าไฟฟ้า
น้องผาน้องป่าเฮา
น้องปลา
น้องปลา
เว้าผิดพี่น้องเอ้ยน้องป่าเฮาก็สิบ่ได้เดินเมื่อบ้านบัดนี้
ดีใจนะเพื่อนเฮาก็ได้
เลย
เมื่อก่อนน่ะเพิ่นเดินเมื่อบ้านเดินเมื่อหยัง
อื
เดิน
มเลย
สากโทรศัพท์
เมื่อ สากโทรศัพท์
เลย ถือว่าสิได้ครบจบทุกอย่างแล้วบัดนี้เนาะ
เอา หาวอีกแล้ว
ก็คือพอมามื้อนี้ก็ถือว่ามีข่าวดีหลายอย่างเนาะ
อ่า โดย
เรื่องระบอกระเบียงเพิ่นก็สิอันนั้นเลยได้ตามเพิ่นวางแผนนี่เนาะ
โอ้ได้เวียงหน้าบ้านนี่บ่
เพิ่นสิ
คือว่า
อืม
มา
วางแผนย่างเลาะห้วยบ่กินนี่นะ
วางแผนอันนี้นะ
โอ
เฮ็ดระเบียงหน้า
โด้ย
อืมโดย
บ้านแน่
เลาะฮอดไซเด้อล่ะ
เรื่องครัวแค่
เลาะฮอดไซ
เจาะหยัง
เลาะไกลบ่เมื่อกี้นี้
เลาะเลาะ
<laughs>
พาพอ
เลาะทั่วเบิดบ่
บ่ บ่ได้ท่วมหมด ขาสวนผักแล้วก็งูขึ้นมา
อ
อืมื
ม
สมควรแล้วหั่นก็เนาะ
โดย
ก็ถือว่าสมควรเนาะ
โดยดีมุกดีใจนำหลายๆเด้ออีหล่าเด้อเนาะ
บ่เป็นหยังจ้า
โดย
โอ้ ย เป็น
ก่อนเด้อเอื้อยสิขอเด้อ
โอ้ย
ซอตหนึ่งก่อนลาก็พอก่อนเว้าภาษาไทยให้ฟังหน่อยเด้อภาษาเพิ่นเองอะเด้อ โอเคบ่
บ่โอเคปานใดจ้า
โอ้ย
แม่นแล้วแม่นแล้วพี่น้องเอ้ยภาษาอีสานพี่น้องเนาะ
เนอ เลย
เว้าภาษาไทยกับปะนาพ่อกรเนาะ
แม่น พอก่อนนี่สิเป็นทุกภาษาได้เพราะว่าเพิ่นเป็นลูกครึ่ง
เลย อ
ลูกครึ่งหยังลูกครึ่งอีสานกับไทยเด้โคราช้นี่จังหวัดลูกครึ่งเลยพี่น้อง
ืม โอ โดย
แม่นพี่น้อง
อ่าข้อยก็สิขอตัวก่อนเด้ออันน่ะไปตัดคลิปก่อน
เลยเลย เลย โอเคซะ
คุยกับน้องปลาเพิ่นเด้อโดยสบายดีเด้
เลยโอเคสบายด
สบายดีสบาย
อ โดย
ี
เป็นจั่งใดมื้อน่ะเซาเจ็บแล้วบ่พ่อเพิ่นก็ยังอันน่ะพ่อกรแล้วก็ยังเลาะ
ตอนนี้เพิ่น
อันน่ะทางในอยู่
รอเบิ่งเฮือนตีละข้างในเนาะ
โดย
เดี๋ยวเพราะว่าก็สิฮอด โมงเวลาเพิ่นสิได้กลับเพิ่นก็ต้องเบิ่งหน้างานแล้วก็ไปคิดวางแผนอีกเนาะว่าสิเฮ็ดส่วนใดแหน่ออกทางน้องปลาไอ้ให้ทางน้องปลาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
เลยภาษาก่อนอื่นเดี๋ยว ทางเอื้อยก็สิให้ทางเจ้าคุยกับทางเอื้อยๆอ้ายเพิ่นไปเด้อเดี๋ยวเอื้อย
โดย
เข้าไปรอเบิ่งข้างในก่อนโดยอ้ายล่ะสบายดี
สบายด
โดยี ก็เข้าไปเบิ่งก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยข้างในเนาะ การวางแผนเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เรื่องเวลาน้ำมันกระเด็นกระดอนมันจะได้
จ๊ะเอ๋ โต
ไม่ไปกัดปูน เอาสี่เหลี่ยมขนาด40 30มีไหม
เอา อันเดียวเอาแผ่นเดียวยาวซื่อก็ได้เนาะพ่อใหญ่เนาะมีเด้
30 40 เนี่ยยาวมี
มี
เลือกเอาก็ให้ ลองให้เสร็จนี้เราก็ให้วัดสำรวจ
เอาลงมานี่มีกับพ่ออีกแล้ว
วัด
มาตามมาอีกเลยเนาะมาเบิ่งโอ้ไวอีหลีเนาะเพราะว่าเฮาถ่ายตอนนั้นยังบ่ทันแล้วเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้คือ
หลังจากนี้ก่อนวัดสำรวจ
โครงสำนีเพิ่นก็น่าจะเทคานเลยบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทาง ภาคห้องน้ำน้องปลาเพิ่นทางพ่อองค์พ่อกรเพิ่นก็ยังคุยกับทาง
วัดความกว้างความยาวเราห้องไว้
พ่อตู้อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ผลเนาะป้าทางสร้างเฮาก็ยังต่อเนื่องเลยบ่มีกรุ๊ปมีหยังบ่เนาะเฮ็ดแดะแท้นี่เนาะ เด้อคนปูน อย่างต่อเนื่องเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เข้างาน ช่วงบ่าย
บ่สู้ก็จะได้โต
โอ้ทางพ่อกรเพิ่นก็คือสิได้เดินทางกลับแล้วบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ
เนาะพี่น้องเอ้ยทางพ่อกรเนาะก็ได้เวลา
เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นได้
ต่อ
อัน บ่เฮ็ดเป็นรถมีหยังขึ้นสบาย
โอ้เฮ็ดบอลรถขึ้นมานี่บ่พ่อ
เออแม่น
เออแบบนั้นก็คักคือกันเนาะ
กันเปื้อนนี่ต้องเทต้องหาดินมาถมขึ้นอีกนะ
เจ้า จ้าจ้า
จะหาดินมาถมขึ้น
แบบนี้ก็คักคือกันเนาะ
ทีนี้หญ้า มันก็ขึ้นมันก็
เอาเข้าไว้ขึ้นครัวเลย
ไอ้ดินที่มัน
เออ
จะสบาย
ปิดชายปูนเนี่ยมันปิดปลายปูนเนี่ย
อยากมืดในพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาดินมาปิดไว้เดี๋ยวหญ้ามันก็ขึ้นอีก
จ้าแม่น
ไปเดี๋ยวก่อนอื่นอันน่ะถ้ารอส่งพ่อเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิกลับแล้วเนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นคุยเวียกกับพ่อตู้ไปก่อน ตัดภาพมาหาทางน้องปลาอีกบาดนี้ปลากำลังลมกัน
วงกบมักสีอยู่บ่
บานประตู
เขายังบ่ได้เห็นเด้
เอ้าคือบ่ายอยู่เลย
ใบแต่ข่อยอยากแกะบ่พูดแล้วข่อย
จะบ่ได้เบิ่งบ่สิ
บายเบิ่งเขายังบ่ฮู้ว่าเป็นสีหยังเนาะ
แต่ว่าไผเลือก
เจ้า
เอ้า เจ้าก็ฮู้ว่าแม่เลือก
เพราะว่าเพิ่นมาแจ้งไว้แล้วเนาะว่ามักสีหยังแล้วก็มื้อเลือกเอาแหละเนาะแม่นบ่อันนี
บ่ข่อยยัง
้
แต่บ่ได้นี่เด้
บ่ได้แจ้งได้
บ่
สีบานบ่
บ่ได้แจ้งได้
โอ้ถือว่าทั้งคุยกับพ่อเพิ่นนี่มาก่อนแล้วไปจัก
บ่ได้คุยได้เรื่องสีนี่เด้
โอ
เอ้
มา
ต้องเลือก
อ
เซอร์ไพรส์เหรอ
สีนี้ โอ้ยบ่แล้วก็พ่อเพิ่นเอาสีมาเซอร์ไพรส์นะเนาะ
สีบานบ่
สีบานประตู
แม่น
โอ
สีบานประตูบ่สิแล้วก็ทาวงกบเลยหั้นนะ
้ เจ้าก็เฉลยได้แม่ฉันขอฟังอยู่เด้
สิเลยยังน่ะ
สรุปแล้วจัก
เอาสีหยัง
โอ
สีอยากอ้อกแบบจักสิว่า
สีทาไม้
คล้ายไม่ดูบ่
แม่น
คล้ายๆสีไม่ดูบ่ล่ะ
เออ
คันว่าสิเอาแดงโพดมันก็มันแบบมันเข้มโพดหั้นนะ
เข้มโพดเนาะ
มันบ่อยากคักปานใดเนาะ
ข้อยก็เลยเอาสี ไม่ดูสีจางๆหน่อยหนึ่ง
ว่าสีแดงกับบ่แดง
แม่น
โดย
สีพอดีงาม
พอดีงาม
สีพอดีสด
นั่นแหละอันนั้นแหละงามนะ
สีพอดีกับน้องปลาบ่
เออสีนั่นแหละงาม
ไม่สวยเกินไม่เวอร์เกินกำลังสวย
เอ อ อืม
เนาะ
คือว่ามื้อนี้เนาะทางพ่อกรเพิ่นก็เอาข่าวดีมาให้น้องหลายๆอย่าง
โดย
โดย จักเรื่องก็มื้อนี้ฮะ
มีทั้
จักเรื่องก็ลูก
งอะไร
นับเบิ่งดูลูกจักเรื่อง
จักเรื่องมีสักอย่าง
อันใหญ่ๆสุดก็คือหนึ่ง
เอาล่ะ
ไผผ้า
ไฟฟ้า
ไฟฟ้าเนาะ
อันที่สอง
เรื่องที่สอง
อันที่สอง
หยังเด้เนาะข่อยลืมแล้ว
แน่
สี
สีทาวงกบ
เรื่องสี
อันที่
อะไร
โดย
สองสีทาบาน
บานประตู
บานประต
ประตู
ู
โดย
อืม อันที่สาม
มีเรื่องที่สามบ่นี่ฮะ มีบ่เรื่องที่สาม
อันที่สามคือ
ยังบอกอยู่เด้เมื่อกี้เนาะ
สว่านแล้วก็
สวรรค์
เออ
แต่อีหยัง
คนไป
โดย
อันที่สี่
ดูสีกระเบื้องมาจะ
บ่จื่อ
อุปกรณ์ของพ่อเฒ่าเนาะพ่อตู้
ให้ตังค์ไว้คนหนึ่งนะ
โดยอันนั้นอุปกรณ์ของโฟตู้นะ
เพื่อเวลาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็จะได้อำนวยแล้วก็สะดวกสบายขึ้นกว่าเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จะหน่อยดีใจหลายตบมือกับสิย้อนนะจะหน่อยดีใจพอของมาฝากให้หลายเนาะนางเนาะ
ดีใจแฮงเนาะ
หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ
แม่น
ดีอกดีใจเด้
โดย
สะอื้นเนาะ
สะอื้นสะอื้น
แรงนี่จะว่าสินอนฝัน
นอนรับบ่บ่แรงนี่นะ
บ่แรง
นอนรับอยู่รับคู่มือ
บ่แบบฮู้น้องปลาฮู้มาก่อนบ่ว่าพ่อสิมาหา
ฮู้
เออเพิ่นโทรบอกบ่
เพิ่นบอกก่อนล่วงหน้าเลย
โอ้
เพิ่นก็เพราะว่าเพิ่นก็โทรหาพ่อเพิ่นอยู่เนาะหรือว่าพ่อเพิ่นก็โทรมาตลอดสื่อสารกันตลอด
ยันวาน
หมัดคอยกัน
เอ้าพ่อมาหาลูกสาวแล้ว
ไอ้ตัวนี้
โดย
มันสามารถ โดยที่เราโค้งเข้ามาหาหักมัน
อืม
อันนี้ร่นเข้ามาหน่อย
เป็นยางมาเบิ่งให้พี่น้องเอ้ย ยางมาเบิ่งบานประตู
พ่อย่างมาบานประตู
เนี่ยตรงนี้ก็มีคนติเหมือนกัน บอกให้พับอย่างนี้ มันจะต้องหาตัวยาวกว่านี้มาใส่
แม่นแม่น
หรือไม่พอก็ขยับตัวนี้มาเราหักตัวนี้พับมาตัวนี้หักมา หักมาเราจะขยื่นมา ตัวนี้ ขยับตรงนี้เกาะได้ ขยับตัวนี้อยู่ตรงนี้ตัวนี้ก็ พับ ค้อนเคาะปับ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 ก็ได้ละ เวลาเนี่ยเด็กจะไม่ชนเด็กที่ไหนจะมาชนก็มีเด็กอยู่คนเดียวก็ของบ้านมันเลยแหละ
ยันเด็กไงอ๋อ
คนอื่นก็ไม่มาหรอก ปกติถ้า เจ้าของบ้านไปไหนของบ้านเขาก็ปิดหน้าต่างปึ๊บ
จ้า
อันนี้ไม่ใช่ปัญหา ถ้าเรารู้จักวิธีแก้ไข
บาทให้ค่อยไปลองเลย
นี่มันอยาก
ถ้า
ไทย
อัดเข้าหารุ่นแบบ ผู้ข้างในจับไว้ผู้ข้างนอกขับไปถูกมันนะถูกมันมันเขา
ลุนทุบเลย
แบบทุบลันออกเลย
เป็นไรเนี่ย
เขาว่าอัดกับผู้หนึงอยู่ทางในดึงผู้อยู่ทางนอกก็ทุบเขาคือกัน
เนอะ
เออ
ใช่แล้วมันลำบาก
แสดงว่าเพิ่นมาความหุ่นแฮงเนาะ
อันนี้
เอาทุบว่าซั่นเนาะ
เอานี่ขายก่อนนี่
นั่นยังล็อกไว้อยู่ข้างใน
ก่อนนั่นนึง
ล็อกสองสีแดงอยู่
อ๋อมีระบนอยู่
โดยมีอันบนนี่เพราะว่าเขาล็อกอันนึงแล้วมันสีเงือบ
นี่แหละ คือปัญหาของการใส่หน้าต่างบานไม้
เสื้อสร้างไว้
เสื้อเพิ่นก็
เสื้อไอ้กอด
อืม
ไปถึงป้า
สีทาไม้เก่า
เดี๋ยวตะกี้เคยว่าเสื้อน้องมวยได้นะคือสีเดียวกัน
คือกระป๋องแบบนี้แหละ แต่นี่ทาแค่
ผู้ที่หยอกน้องเป็นตาน้องเป็นตาจุดให้นั่นแหละ
แค่ตรงนี้
โอ้
เจ้าของเสื้อ
บ่
นี่สีเรามาทานี่เยอะ
หยอกน้องเป็นตาจุดให้
นี่
น้องเป็นตา
หยอกรุนแรง
โอ้ น้องเป็นตาสิตายแล้ว
พระเจ้าได้จ้ะ
บอกแล้วคอยว่าแล้วอย่าสิหยอกก็รีบลงมาลำนานี่ภาพไปชี้ได้แต่ว่าเอาอยู่รบไหลอยู่ที่กันได้กินต้มเสื้อ
มันวัยรุ่น
โดย
พี่น้องไอ้วัยรุ่นก็วัยรุ่นแบบ หยอกกันไปหยอกกันมาก็ใช้ความรุนแรงผู้ลางคนให้หม้อในก็ให้
โดย
ผู้ลางคนแบบนั่นในก็
ดำน้ำมือซ้ำมันเลยนะดึก
หัว โดย
ดึกใส่เดือนใส่ข่อยโยข่อยห้องมันข่อยจับขี้ดินไหลดึกเผิดพลัด
อื
<laughs> ข่อยหัวมัน
ม
ถือว่าถูกใจอย่างแรง
โดย
ไม่ถึกใจ
<laughs>
ข่อยคิดอยากข่อยขึ้นนั่นนะข่อยสิ
อืม
สลายจะบ่แดดบ่
โดย
โอ้เห็นได้ทำแล้วเนาะ
มันก็ค่ำแล้ว
เพื่อเดินทาง
โดย
โดย
เพื่อเพิ่นกลับเมื่อขึ้นรถขึ้นรางบ้านเพิ่นอีกเดินทางมาบ้านเพิ่นอีกเนาะ
แม่น แม่นแม่น
เพิ่นก็มาเช้าเติบเนาะมื้อเช้านี้ใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่
ก็ มาฮอดก็10 โมงได้มั้งเนาะ ประมาณ10โมงกว่าได้บ่ฮอดบ่ประมาณ10โมงได้เนาะ10โมงกว่าได้
ฮอดพี่ได้แหละฮอดพี่
เนาะ 10 โมง
โดย
แม่น
กว่าอย่าเข้า11โมง
ถือว่าอยู่นำกันหลายชั่วโมงอยู่เนาะ
แม่น
โดยก็ถือว่าอยู่กันหลายชั่วโมงเติบหากแต่
โดย มีทางเอื้อยๆเพิ่นก็สิพาทางพ่อเพิ่นกลับเนาะบัดนี้
สิได้กลับ
โดย
มีแต่ว่า มื้อเดียวนี่ก็ถือว่าดีใจแล้วเนาะปาเนาะ
โดย
ดีใจกลับ
อ่าสิได้
ไปซะเดี๋ยวไปส่ง
บัดนี้
อำลาก่อนเด้
ทางพ่อเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อน้องปลาเด้อให้อันอยู่ดีมีแฮงเนาะน้องปลามีหยังสิฝากทางพ่อบ่อวยพรบ่หรือจั่งใด
โดย
มีหยังอยากบอกพ่อเด้
ขอให้เพิ่นเดินทางปลอดภัยเดินฮอดเรือนฮอดซานก็ไวๆให้อยู่ดีมีแรงหั้นแหละ
ครับไปเด้อ
แหน
สา
่
ธุเนาะ
โดย
สบายดี
โดยสบายดี
โดย ไปอีหล่าเดี๋ยวไปย่างส่งพ่อก่อนเนาะ
โดย ย่างไปส่งพ่อขึ้นรถบัดนี้น้อยหล่ะเนาะเพราะว่าพ่อโดย
ไปลูกไป โดยโอ้
เอ้ยสาวแก้ว
โดย
เดี๋ยวดูลายไว้นะ
จ้ะ
ทีนี้ตรงนี้รู้ แต่เงินอยู่ในกระเป๋านี้
เอา
จ้ะ
มันยังไม่ถึงเวลาซื้อ
เอา
เพราะว่าซื้อมาแล้วมันก็จะเกะกะไปทำอย่างอื่น
อืม
เพราะมันต้องเหลือฉาบ
อืม
ต่อไปจะทำอะไร ทาสีเนี่ย
เหลือ
ทาสี
ต้อง
สาบแล้วก็
ทาสี
ก่อน
ทาสีก่อนถึงกระเบื้อง
ทาสี
แม่น ทาสีเสร็จแล้วเราจั่งทากระเบื้อง
ปูกระเบื้อง
ทีนี้
ทากระเบื้องไว้
เอา
<laughs> อะไรก็ว่าอยู่
อันนี้ วันพรุ่งนี้ไม่มาก็วันมะรืนเมื่อผมมาให้ ประตู วัดอันนี้ให้
จ้ะจ้ะ
วัดอันนี้ปั๊บ
อืม
เดี๋ยวส่งบัญชีให้พ่อด้วย
จ้ะจ้ะจ้ะ
อืม
เขาจะรอทาง บอดตุ่นเขาก็วนไปวนมา
อืม
เขาจะไปถึงก็วันมานี้มาเอาบิน ตรงนี้ไปสั่งของรออีกรออยู่นั่นแหละ แต่ตัวเนี้ยไอ้
<laughs>
งาน
ทาสี
เลย
เยอะเนาะ
น่ะปูนกี่เส้น
อ
ระเบียบปูนื
ม
กี่เส้น
เด็ก
มีขนาดไหน
<laughs>
โดย
ให้ปูแบบเป็นตังนั่งเลยบ่
แล้วก็ใช่
โอ
ปูนแบ้บเนี้ย
แล้วเอาเป็นตั้งนั่งเลยเด้
แต่ให้เท่ากับเสาพอดี
อ๋อ
แต่ถ้ามันเกินมามันก็น่าเกลียดไปนิดนึง ทำมาสูงขนาดไหนพอจะนั่งแล้ว ถ้าคนนี้ยากนั่งนะขามันหย่อนถ้าคนนั้นทำสูงขาก็ลอย
<laughs>
ให้มันอยู่พอดีกับคนเจ้าของบ้านเขา
โดยเอาพอดีกับคนนั่งเนาะเวลาเรานั่งแล้วให้ขาถึงพื้นแน่น้อยนึง
มันต่อเล่น
โดย
ต่อไปต่อมาก็เคลียร์ ไอ้น้องเป็นตากระเด็น
อืม
เลยแม่ก็ลงปลาพักได้พอเนาะ
เลย
เคลียร์ไปเคลียร์มาเดี๋ยวเรา
อันนี้จะตั้งยังไงก็ได้แล้วแต่เพราะเก้าอี้มันก็ยาวเกินกันนิดนึงอันนี้
ลาทางพ่อเพิ่นสิได้กลับได้เนาะ
เอา
โดย
ฝาก
ทางแม่ก็สิได้
ฝากสาวแก้วมาเอาดีไหม
พวกเราเครื่องหยาบเอา
หยาบแล้วลื่น
เพิ่นก็ว่าภาคส่วนเรื่องกระบอกกระเบื้องไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แต่ถ้าเป็นผมน่ะแบบเดียวกันหมด
ถามว่าข้างนอกข้างในสีเดียวเลยบ่
กระเบื้อง
เดียวกันอันนี้ก็สีเดียวกันแต่ว่าด้านนี้ข้างนอก
สีเดียวแต่ว่าทางนอก
หน้าบ้านหยาบฮอดกระไดหลัง
กับหัวบันไดนะหยาบ
ห้องครัวไปไม่ใช่
ห้องน้ำ
ห้องน้ำจะเอาสีเหมือนกัน
เหมือนกันหมดเลยพอมันจะงามดีค่ะพ่อ
เอา
คนละสีมันก็เบิ่ง
คนอยู่
มันก็ง่ายแบบนึงนะแต่ว่าสีเดียวคักอยู่
ประตูกับวัด
แต่ห้องน้ำจะต้องเอาแบบโตนั่นเด้อ
เดี๋ยวก็เอาใบนั้นไม่ต้องให้
เอาลื่นบ่ได้ต้องเอาตัวหยาบ
สาบมาแล้วข้างล่าง
เดี๋ยวก็โผล่ไปเหนือ
เอาห้องน้ำกับเพื่อนครัวเพิ่นจะเอาอันเดียวกัน
อืม
เอาอันหยาบ
โดยแมน
เพราะว่าเขาย่างมาทางน้ำแล้วยันมื่นเด้เนาะเพราะว่าเขาเปียก
ทีนี้ ในพื้นห้องน้ำเนี่ยกับพื้นห้องครัวมันเสมอกัน คนป่วยจะมากมันก็จะเหลือบ่าวบุญบ้านป่าแล้วก็เอ้า
โดย
มาชาก็เห็นร้านสั่งแล้วก็รีบเอาขึ้นเลยโชคดี
เลย
ผมมาดิ
สบายดีไป
ไปไปมาแล้วนะ
ไรเด้อบ่ให้ไป
เลย
อันมืออื่นแหละตู้สิแทกให้
โดย
เดี๋ยวไปให้แล้วก็เก็บไปให้แล้วก็ไม่มาก็วันหลังก็ได้เก็บ
บางทีเมื่อนั้นสิบ่ได้มาแบบมื้อหน้าเนาะมื้อใดเฮามากะเฮาจังสิมาเอาน้ำประตูให้ประตูแทกไว้
ว่าเรื่องนี้มันแจ็คเก็ต
แม่น
แทกมัดเลยแหละแล้วมารวมกัน
เฮาสิได้ฮู้ว่า
มันต้องใช้
เก็ตนี่แก๊สเฮาจะได้ไปเอามาถูกนะเฮาไปเอาน้ำเขามา
ถ้าคำนวณถูกปั๊บให้ทางนี้ไปสั่งแล้วก็มันเงินเท่าไหร่ก็ให้โทรเฟซเข้าหาไม่ได้ไปไหนนะอยู่แต่บ้านนั่นแหละ
สั่งพี่น้อง
เราจะโอนให้ทันที
เนาะเฮาก็ได้
แก๊สใหญ่นี่มันคือ
คุยด้วยสาวแก้วเวียกเจ้า
เลยโอเคบัดนี้กระทั่งพ่อเพิ่นก็สิได้กลับแล้วบัดนี้เนาะเดินทางปลอดภัยเด้อพ่อก่อนเด้อ
ทางหลังบ้านครับเด้อ
โดยพ่อสบายดีจ้าพ่อเดินทางปลอดภัยเด้อไปแล้วบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอาไว้โอกาสหน้าคลิป
คงจะเป็นขึ้นวันใหม่นั่นแหละ
โอเคจ้าพ่อเดินทางปลอดภัยเด้อ
การ
จ้าพ่อกับส่งทางพ่อเพิ่นอยู่รถพ่อแม่พี่น้องเลย
เอ๊เชฟติ๊กมายังเหรอโอ้ยเนาะ
โอ้
หากิโลไปแท้
สบายดีเด้อทางนั้นเด้อเด้อ
สบายดี
ขี่โรบิโก้มาเลยเนาะกินนี่เนาะเด้อ
เราสิเมื่อพอดีบ่
เด้อ
ครับครับ
สิกลับแล้ววันนี้เนาะสิเมื่อส่งเพิ่นก่อน บ่ส่งอยู่ลานนี่แหละ
โดย
โดย
มาคนเดียวว่าเจ้านะ
มากับไผมื้อนี้
เพิ่นจอดรถอยู่พุ่น
โดย
คำบอกผู้ส่งสิไกลอยู่เนาะ
แล้วจ้ะ
อ่ะก็ซั่นก็ค่อยกลับก่อนเด้อเสด็จ
ไปสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อ
ไปอีไลน้องปลาสบายดีปลาลุงในลูกโดยไปโอเคบัดนี้พ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับพ่อกรเพิ่นกะเข้ามาเยี่ยมมาหาทางน้องปลาหรือว่าลูกสาวลูกฮักเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็ถึงเวลาสิได้เดินทางกลับแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาจากไหนก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเป็นกำลังแห่งใจขอบคุณ FC ทุกคนเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังแห่งใจกดไลค์กดแชร์เนาะตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาโอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี